คือจริงๆ คนเราเนี่ยชีวิตเกิดมาเนี่ยวันๆเนี่ยมันมีความคิดหรือความตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นมากมายในชีวิตเลยนะคุณเชื่อไหมวันหนึ่งเป็นโอกาสดีนะที่ผมได้นั่งคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งแบบประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายเลยเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาใช้ศิลปะแห่งการแยกแยะเนี่ยเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตเขาในอนาคตเสมอๆมีอยู่ครั้งหนึ่งครับเขาคิดว่าเขาต้องการเครื่องเตือนสติ แล้วเขาจะทำยังไง เพื่อเป็นการเตือนสติเขาให้ได้ เขาจึงสร้างเชือกขึ้นมาที่ผูกข้อมือครับครึ่งหนึ่งเป็นสีดำอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวนะครับแล้วเขาก็ใส่สิ่งนี้ไว้ เขาใส่สิ่งนี้ไว้จนเขามีเงินเกิน 100 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์เขาทำธุรกิจแบบนี้นะครับ โดยที่เขาใช้เครื่องเตือนสติจากวันที่เขาไม่มีอะไรเลย เป็นเชือกง่ายๆ ซึ่งไม่ได้มีมูลค่าอะไรเลยครับ แล้วก็เอามาผูกไว้ที่ข้อมือ ถ้าเกิดเป็นบ้านเราเราเรียกสิ่งนี้ว่าสายสิญจน์ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีคุณค่ามากมายเลย ไม่ว่าเขาจะคิดอะไรเขาจะมองเชือกว่าเขาเนี่ยจะมองสีขาว หรือจะมองสีดำ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะทำสีขาว หรือเขาจะทำสีดำ distinction หรือการแยกแยะเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายระหว่างการเดินทางของเขา ตั้งแต่วันที่ไม่มีเงินเลย จนถึงขั้นทะลุ 100 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ อันไหนสร้างสรรค์เป็นสีขาว อันไหนทำลายเป็นสีดำ แค่สร้างสรรค์กับทำลายอย่างเดียว ถ้าเกิดคุณเข้าใจนะครับ คุณแยกแยะมันได้จริง ๆ คุณทำเฉพาะสิ่งที่สร้างสรรค์อย่างเดียว คุณคิดว่าชีวิตคุณจะถูกทำลายได้อย่างไร ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากเอาเรื่องเนี้ยที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ผมเคยลองใช้กับชีวิตตัวเอง จนเรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆแล้ว เราถึงตัดมันออกไป เพราะว่าเราก็อาจจะเบื่อหน่ายมันบ้าง คือถ้าเกิดคุณไม่เคยทำคุณลองทำนะครับ แค่คุณลองหาเครื่องเตือนสติอะไรก็ได้ ไม่ต้องเป็นเชือกก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ ที่เตือนสติคุณได้ แล้วคุณคิดว่ามันจะเป็นเครื่องเตือนสติให้คุณทำแต่สิ่งที่สร้างสรรค์เท่านั้นในชีวิตคุณ แล้วคุณคิดดูความคิดก็สร้างสรรค์ การทำงานก็สร้างสรรค์คำพูดก็สร้างสรรค์ รับฟังมาการตัดสินแยกแยะยังสร้างสรรค์เลย คิดดูชีวิตคุณจะไม่ดีได้อย่างไร ลองดูครับ และในวันที่ 26 สิงหาคมนี้นะครับ คอร์สแรกของ Crispr Transformation Academy จะเกิดขึ้น คอร์สนั้นคือปฐมบทแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ ซึ่งจะเป็นคอร์สที่พูดถึงการล้างอดีต และการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในอนาคต ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เรามาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกันนะครับ คอร์สนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามการเรียนการสอนได้ทาง Line @crispr และพบกันครับ